สุขสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้หาผู้ข้าเองก็สิได้เฮ็ดเมนูแกงปลาทูตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้มน้ำซะก่อนเนาะ เอากับหัวเชียงไค อันนี้สูตรของผู้ข้าเองเนาะ บ่ได้เรียนสูตรมาแต่ไส สูตรคิดเอาเอง ต้มเอาเอง ถ้าน้ำฟดจั่งสิเอาปลาทูใส่พี่น้อง บ่าวตะวันเพิ่นก็มาหลิ้นเนาะ มากินดองเพิ่นเลยมาแวะเยี่ยมเนาะ
สบายดีท่านผู้ชม
เด้ สบายดี สบายดี โอ้
มางานดองพี่น้อง เลยมาแวะหลิ้นนำลุงถา
ลุงถาก็
คิดถึงเพิ่นก็เลยมา บ่ได้พ้อหน้า
แม่น ตะกี้อยู่ใกล้กัน บัดนี้เพิ่นย้ายหม่องพี่น้อง ไปอยู่เซโนพุ้น
เจ้า เซโน
ไปอยู่บ้านเพิ่น โอ้ ตะกี้อยู่หลัก 8 ขายปิ้งไก่ ผู้ข้ากินประจำ ตอนนี้ห่างกันไกล อยากกินก็บ่ได้กิน มันไกลพี่น้องเอ้ย <laughs> ปิ้งไก่เพิ่นก็ได้ <laughs> มื้อใดได้กายไปจั่งสิไปซื้อซอยเพิ่น พุ้นแหละ ทางค่ายหยังเกาะ
อันน่ะ โฮงหมอ 109 พี่น้อง
โฮงหมอ 109
ข้างโฮงหมอ 109 เด้อ โฮงหมอทหาร
ทางเลข 9 พุ้นแหละ ทางเลข 9
เคยไปกะสิฮู้ดอกเนาะ
ทางไปเวียดนาม ผู้ใดกายไปแถวนั้นน่ะ ไปซอยเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ย
ทางขึ้นเซโปนเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ผู้ข้าก็สิแกงอันปลาทูก่อนบาดนี้นะ เพิ่นมาก็สิแกงปลาทูสู่เพิ่นกินได้บาดนี้ บ่มีแนวกิน
เจ้า
<laughs> เอ้ย หม้อโพดแล้วบ่ โอ้ โพดแล้วเนาะ เอาแกงปลาทูแบบบ้านๆเด้อพี่น้อง ตามภาษา สูตรไผสูตรมัน อันนี้สูตรผู้ข้าเอง ปลาทูนะ ต้มน้ำพดแล้วก็ปลาทูเข้าไปใส่เนาะพี่น้อง จวด หม้อพดจวดแล้วนี่
ไฟบ่อยู่นี่
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเก็บผักไปใส่อันแกงปลาทูพี่น้องเอ้ย ผักกาดผู้ข้าอัน ผักปลูกไว้อันได้อาทิตย์หนึ่งนี่แหละ สิย้อนเอาอ่อนๆไปแกงใส่ปลาทูก่อนนะ อีพ่อเพิ่นบ่อยู่นำ เพิ่นก็เป็นผู้โหดเด้บัดนี้ งามอยู่เด้ พอได้เห็น ลองทดลองมื้อนี้แหละ สิแซ่บส่ำใด แกงปลาทูใส่ผักอันนี้ ผักกาดน้อย <laughs> เนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ สวนครัว บ่เอาหลายเนาะ เอาจักพอได้เห็น โอ้ มันสิบ่ตายบ่เนี่ยเนาะ เข้าก็เข้ายากบาดนี้ โอ้ย บาดนี้ กำลังงามพี่น้องเอ้ย รับรองว่าแซ่บแน่นอน ผักอ่อนๆ เนี่ยนี่นั่น <laughs> ปวนผักชีผักหอมป้อมกำลังขึ้น มาเด้อมาเด้อมาเก็บซอยนี่พี่น้องเอ้ย สวนครัวผู้ขา โทรศัพท์ไปเลย โอ้โตเอาละตักใส่เลย อ่ะสุกแล้วพี่น้องเอ้ยบานนี่ก็สิใส่ผักหอมเข้าไปก่อนบานนี่ ใส่แล้ว ผักที่เก็บมาก็นี่แหละพี่น้อง หอมนี่ เอาใส่เอายังใส่ก่อนเนาะ ผักเลยเนาะ <laughs> เสร็จแล้วคือแกงหลายพูดพี่น้องเอ้ย เอาผักลงไปก่อนจวด นี่ โอ้มันดังแฮงแท้บ้านนี่ <laughs> เออบ่ต้องให้สุกคักก็ได้เด้อเอาแบบพอดีหาดพอ สูตรเฮาเองเลยใช่ไหมครับ เป็นไงเป็นไง พอพอพอว่าซั่น เขียวๆพี่น้องเอ้ยดี ชิมชิมชิม บ่ต้องให้สุกคักเลยเออเออเออ ปาดโทษจังซี่โลด เอาเล่าเล่าตะวันชิมดู ชิมด้วยนะเป็นไงอันสูตรอันธรรมชาติผู้ขายเอง
ว่าตะวันสิชิมเบิ่งสีมือลุงถาได้พี่น้อง
นนปลาดาดอันใดปลาดาดชอบ
ป้าแซ่บเวอร์พี่น้องสุดยอดสีมือลุงถา
โอ
เขาว่าเก่งเด้อลุงถาเนี่ยเด้อสีมือจังซี่โลดพี่น้องเอ้ย
้ โอ้โอ้ แน่นอนตี
จักเพิ่นได้สูตรมาแต่ไสเนาะ แซ่บหลายพี่น้อง
นานเห็นบ่พี่น้องเอ้ย
สิฝากซ่องกับเพิ่นแล้วมื้อนี้
เออ มีแต่อันตักจะถ้วยเด้อพี่น้องบ้านนี่ ก็จะไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อไปเด้อ ไป ถือว่าแล้วเนาะพี่น้องแกงปลาทูกันเนี่ยเท่านี้แหละสูตรมันก็เนาะสูตรของผู้ขายเองจะก็ถือว่าแซ่บเลยพี่น้อง เอามีแต่ตักจะถ้วยกินอย่างเดียวพี่น้องพี่น้องจน ขอขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้าเบิ่งเข้าชมมาฮอดนี้ผู้ขาก็สิได้ปิดคลิปก่อนสิได้ไปกินข้าวก่อนพี่น้อง สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะเอาไว้โอกาสหน้าเนาะ ขอขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย